สวัสดีค่ะบัดนี้เป็นครั้งที่11ตรงกับวันที่2 0พฤศจิกายนพุทธศักราช2568ข้าพเจ้านางสาพิมพ์ชนกพ,พัทรศิริธนากิจ ขอเปลี่วาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายพิทับาตบูชาทํา้าบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ยบูชาแด่องค์พระคำปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปูส่สังเกจลุนหลวงปู่กัเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนใยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบรนดานใิ้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดจุมมเทวดาสมันตาจักวาลลสุอัตคชนตุเทวตาสัตตมังมุนิราชสุนันตุสขามงค์ทางสักเกดามีจุรุเบคิริสีขะรัตัเถจัทลุกเขวิมานีที่เบรัตเถจัคามีตรุวะนาคหานีเคหาวัตถุมหิเคเตปุ่มมาจายันตุเทวาชลาถารวิสมยยักขะกันทันาคาที่ตันตาสันติเกยามมุนิราชสสาโมุนันตุธรรมะสวรรการลวยยามพันตาธรรมะสวรรการลวยยามพันตาธรรมะสวนะการลวยยามพันตา บทส่วนมักการสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทส่วนสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสระนังอัญญังพุทโทมีสระนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนัสุศทิเมหโขตุสัพพทานัตถิเมสระนังอัญญังธรรมโมมีสระนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนัสุศทิเมหโขตุสัพพทานัตถิเมสระนังอัญญังสังโฆมีสระนังวะรังเอเตนะสัจจวััชินสสุุตมททพพะา บทสวดมหาการุณิโกนาโถ ติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาถอัฏฐายาสพะปานินงผู้เรตวาปารมีสภาปัตตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจาวเชนะมาหตุสพูปัตถวามหาการุณิโกนาถหิตายาสพะปานินงผู้เรตวาปารมีสภาปตตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจาวเชนะมาหตุสพูปัตถวามหาการุณิโกนาถสุขายาสพะปานินงผู้เรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจาวเชนะมาหตุสพูปัตถวา ส่วนมหาสมัยสูตรเอวามเมสตังเอกังสมรรย,ยังพระกวาสักเกศุวิหารติกริลวะวัตถุสมิงมหาวานันในมหาตาพิขูสังเทนสัสติมปจ,จัมเตหีพิฆูรเทนิสัพเพเหว่าอรานเทหีทัสนีจุลกา t าตุหิเทวตาเยปุยเยนัสนิพิตาขอติพระกวันตงังทัสนายพิฆูรสักาาก็จะอัจโคจะทุนังสุทาวาสกายิขันังพิวนาเอตระหงศ์สีเอยงองังโขพระกวา จักเกสุวิหารติกะปีลวัฏฏุสมิงมหาวิมนมหาตาพิโคสังเกนัสติงปัญจมาติหิพิโคสัยหิสังเพหิวะอาหารเตหิทศีจโรกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนสัสนิปิตาหงติภควันดังทัศนายพิโคสังขจัยันโนนะมายมปิเยนะภควาเทนุภสษางค,คเมยยววาวะอุภาษากรพิตาวาภควาโตสันติเกปัญจคาถาภาสยามาติอัตตโคตาเทวตาสยยาถาปินวะปะลวาปุริโสสัมมิจิตังวาภาังภาษาเลวะาภาษาจิตังวาภาษาสัมมิชยวะเอมวเววหสุทาวาเสยสุ เทเวสุอันตรายิตาพระกัวตโตโผระโตวัตุระหังสุอัตตปุตาเทวตาพระกวันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังกถังสุเอกมันตังทิตาโผเอกาเทวตาพระกัวตโตสันติเกมังคตาถังอภัสสิมาสมณะโยปวัตนสมิงเทวกายาสมาคต้าอัตธรรมะอิมังธรรมะสมัยังทักกิตาเยวะอัปปาราชิตาสังขันติอัตตวะปราเทวตาพระกัวตโตสันติเกสันติเกอิมังคตาถังอภัสสิปัตระพิคโวสมะทังสุกิตังอัตโนอุชุมังังสุสาระเทวเนตาเนตานิขะเหตวะอิิินนนนทรายะะปััตตตตต อาตะกปบปาราเทว,วตาภรควโตสันติเกมังถังพาสิเจตวะคีรังเชตวะบริคังอินเตะคีระโอหจัจเมชาเตจะารันติสุทาวิมาลาจักกุมะตาสุตันตาสูนะคตัติอาตะกุบปาราเทว,วตาภรควโตสันติเก อิมังคตังอภัสรีเยเกจิพุทธังสรังคตาสีนัคขะสันนัคะมิสันติอภัยภูมิภะหายามันุสังติหังเทวกายังปาริโพเดสันติอัตตปภาภะะวพิโกมันเตศเยปุริณภิฆเวทัสสุจจาโลกาธาตุสุเทวตาสันนิพฤิกาโหติตถาคตังทัสสนยะพิโกสังกัจะเยปิเตพิโะเวอหิสุงอติมาธังหังตัสัมมาสัมพุทธเตสัมปิกปะกันตนาเอตระมาเยวะเทวตาสันนิปฤติตาอหิสุยยะถาปิเมหังเอตระเอตระหิเยปิเตพิสันนติอะะาค ตมะธนังอาหารโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิโกข้ามธนังอิระมัยเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิส er <me ans diye> ันติเยยะทวีมหาอิตระหิกอาจิกิสามีพิฆเวเทวกายานังนามานิกิติสามีพิฆเวเทวกายานังนามานิเทสิสามีพิฆเวเทวกายานังนามานิตังสุนาสสาสุกังมะนาสิกโรถาปสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิขุภควาโตปตะจตสงภควาอิทธาโวจ่า สิโลกมโนกัสสามียะถาภูมิมาตาทัสสิตาเยสิตาทิริขปรังภิจตาตาสมาหิตาปุทุสีหาววัสลีนาโนมหาสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสุธาวิปัสสันนมะนาวิลาภโยปัญจสเตยตวะวันีกัปิลาวัฒเวตาตุอัมติเจศสาสาวกเกศานิรดาเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชันถาภิกขโวเตชะอันตปะมะกรุณาดลพุทธจากศาสนาเตสัมปตุระหงยานัง อามนุสานะทัศนังอาเปเกสตตะมัทธคุงสหัส,สสังอาสัสตรงงสตังอเอกิสหาสานังอามนุสานะมัทธคุงอาเปเกนันตะมัทธคุงทิสาสภะผู้ถ้าอาหุงตันจัสภังอภิญยะว่าวักขิตวานาจักุมาถะตูอามันติอิสัสสาวกิสระเรนเตเทวะกายะอภิกันตาเตวิชนวิกรวีวังกิติอิสามิคิราหิอนุบุปโสรสตตาสหัสาวาญขาภุมมากะปิละวัทวาอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตและสสิโนโมทัมนาภิกขโมพิภนัสุเมติงวะนังสัสาหัสสหิมกตายะขานัตวนนิโ อิทธิมัต์ตัวชุติมันตวนามันตวสันมันาพี่มพกุณาสมิตินังสาตาคราติสหัสายขานันตวนิโนอิทธิมตัุติมันตวนามันตวสันมันาพิกมพกุณาสมิตินังอิจเตโสหัสสหัสายขานันตวนิโนอิทธิมตุติมันตวนามันตวสันมัคนาพิกมพกุณาสมิตินังเวสามิตาปัญจสตายขานันตวนิโนอิทธิมตัุติมันตวนามันตวสันมัคนาพิกมพกุณาสมิตินง ภูมิพิโรราชาห์ายโกเวปุลสันนิเวสนังปิโยนังสตสาหัสังยักขะนังปปยุรรปภสษาสติตภูมิพิโรราชาหิโกสวะคัจฉิตมิถิมะนังปุริมันญัติสังราชาทัตตะระโคปัสสาสติตขันธ์มังคติปติมาหราชาสัสสุปุตตะปิตัสสะพะหาโวทนานนำมาหาดพลาอิติมันตุสิติมันตวนาวันโตสัจฉิโมวัฒนาปิการมพิโกนาสิมติมะนังทักขินันจที่สังราชาวิหงโมตัสสาสติตภูมิมังคติปติมหาราชาชสัสสุปุตตะปิตัสสะพะหาโวทนานนำมาหาดพลา อิติมันตชุติมันตวันน้มันตว่าสัจจิมันทำวนาพิการมงพิภูนาสิมิติงวานางปัจจิมันตัดที่สังราชาวิรูปะโควิรูปะโคภาษาสตินะคดังอาทิติมหาราชาศิสโสกุตริตาสภะหาโวอิน่นนมาหัดพลาอิติมันโตชุติมันโตวันน้มันตว่าสัจจริงงมันทมนาธิการมงพิภูนาสิมิติงว่านางปุริมาที่สังธาตุตะโค พระโถถักกินเนรัวิรูปะโคปจิเมนะวิรูปะโคกูเวโรุตระังที่สังจะเตโรเตมหาราชาสมันตาจดุระทิสาธันมรัมานะอาถังสูงวันิกะปิละวัตเเวเตสังมายาวิโนทสาอาคูวันจันิวันจันิกาสะธามายาปุเตนตุเวเทนตุวิปูจวิปูโตสหะจะท่านโน จันทนากามาเศธโฉจินุมันทุนิมันทุจัปนาทูโอปมันโยจักเทวสุตโตจัมาตริจิตเสโนจักคันทัพโหนโรราชาชนโอนสโพอาคูปจนิสโคเจวะติมพารุสุริวัจฉาสัตเตเตจันเยจัราชโนคันทภาษาราชพีโมทมนาอภิกามมพีขุนนางเสมิติมวนังอาคูนาภาษานาคาวิสราสารปัญจการกัพระรัตรอาคูปายาคาสยาติพิยามุนาทัตระถาจักอาคูนาคยาสสิโนเอราวัณโอมหานาโคโสภคศิณิติมวนังเยนาคราเชสาหะสาหาดันติทิพาติชาปิวิสสุตกเวหายสะเต matapata ju Rasu pena ide sana Ma apa ยันตทานาคาราชานมาสิสุปนาโตเขมวามาคาสิพุทโธสนาหิวจจยิอุปหายนตานาคาสุปนาสาระมังสุพุทธังทิตาวชิรหัตถีนาสุมุทธังอสุราสิตาพาตโรวาสวะเสตอิทิมัโตยัสสนโณกาละกัญชามหาปสมะอสุราทานาเวคาสาเวปจิตติสุจิตติจจะปะหาราโทนโมจิสหสตันจปปริปุตานังสเพเวโรจนามกาสันิตวะมระลิงเสนาราหุปัทมุปาขมงสมโยธานิพัตันเทพิกูนางเซนิติงวนาง อาโพจเทวะปัวีจเตโชวายตาขมวัุนาวัุนเทวาสมโมจเจสาสหเมตตากรุณากายิกาอคูเทวะยัสสิโนทัสสิเธิายาสเพนานตวันิโนที่มันตุจติมันตวันนาันสสิโนมทัมาพิกมุิคนาสุเิตินวะนังเวนะทถจเทวาสาลิจะอัสมะทเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคุรากิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยามคุรากิตานักตานิบรากิตาอาคูมันทวะลากาวสุนัวาสโวเสโถสกปะคะบุรินทัตโว พิฆมุขคุนาสมิติวนงังอาธาคูสหภูเทวาชลมาคิสิกราริวชะชละมาคิสิขาริวะอาริจัตตา,าจาโรโอชาจาอุมานบุพานิพา,า,าสาิโนวรฏนาสหธรรมมาจาอัอจุตตาจาอัอเนชากาสุริรุจิราอาคูอาคูวาสวัสดีสิโนท้าเศรษฐกายาสปินานันตบันนิโนอิติมันตุิติมันตวนัมันตุวัสสิโนโมทามานาพิฆมุขพิฆณาสมิติวนงัง สมานามหาสมานามานุสส์มนุสสุตมะกิธาปตุสิกาอคูอคูมะโนปตุสิกาอัถาอคูหาดโยเทวายเยจจโลงอิตวสินงปาราคามหาปาราคาอคูเทวายะสัสสินงพระเศธีตตะกายาสปินานตตะวันนี้นอิติมตจุตดิมตววันนะมตวสัสสินงมาทำมนาพิกมงพิคนาสมิติมวันังสุกายกรุมหาโรนะอคูเวคะนาสาสหะโอทาตะคายาหาปังโมกข์อคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตามัตตาหารัคขธามนิสัท นิสการจายาสัจิโนท่านได้ยังอาคาปะชุนโยโยสิสาอภิวิสติทัาเสตเทระกายาสปินานตะนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันตุวสัสสิโนมาทัมานาพิกมุพิโตนาสมิติมะนังเขวิยาดุสิตายามากัทถกาจายาสัิโนสัมพิตกาลามาเสถาชตินามาจาอาสวานิมิมารติโนอาคุอัฐคุปะระเนมิตา เศรษฐกิจกายาสปินานตตะวันนิโน่ที่มันตัวทุ่งตะวันนมันตัวกัจจินโนโมทัมมนาพิกาม,มุงพิขนางสิริฐินวนางสาธเทธเดวันนิก,กายาสปินานตตะวันนิโน่น้ำมันวเ,เยนะอาภันฑุงเยจันเยสัติสาสหะปวุทธชาติมากปวุทธชาติมากขีลังโอค่ะ ตินนามนาสวังแท้เขียวโขค่ะตรังนาคังชนะวัชิตาสิตังสุภมาปรมาตัวจัปุตตาอิติมาโตอิทิมาโตสหัสนังกุมารติโสจ่ะสุภคสิมิติวนาสาสุภมาโลกานังมหาภูมิทิตติติอุปปนโนจุติมันโตพิสมากยรัสสิโสท้าเสตอิสระอาคูปันเจกวาสสวัตติโนเตสัญจะ เตสันจามัตโตอาคาหาดิโตปริวาริโตเตจัสสภิภิกันเตสินเทเทเวสภุมะเกมาลเสนาอภิการมีปัญจขณะสามันทิยังเอตถกขณะถะพันธราลาเกนะพัพันธะมัตโวสมัญตาปริวารเตถามาโมผูสิตาโกจินังอิติ อิติตถามหาเซนโอนขะเซนังอภิสัยิปานี่นาตละดมหันจัสรังกตะวันนาเพระวังยะถาพุทชโชเมโกท่านายันโตสัมวิชุโกะตถาโสปจุทาวสีสังคุโตอสยังวเสตันจัสรังอภิญญาญะวะกกิตวันนาจักุมาตโตอมันติอิจสาสสาวกิสานิรเทมาราสนาอภิตันตาเตวิสาริจาวเตจะอัตปะมังกรุงสุทาวพุทธศาสาสนังวิตรากีหิปการมงเนสังลมันปีเชยุงสัพเพวิจสังฆามาเป็ญาติทายสัสสโนโมทันติสาพูเตหิสาวกกาเตชั่นีสุตาติ บวชสวนจุลระชะชาชยยปกรณณโมเมพุทธเตชะสารัตะนะตายะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวานารายประเมสุราสิทธิพงม,มาจะอินทาจะจัจตุโลกาคัมพีราาักกาสมุธาภูตุงคังคาจะสะพมมะชยยประสิทธิพระวันตตเตชยชยทารณิทารณีอุทาติอุทาติอุท,ทาตีนาธินาธีชยชยะชายะะคนละตนละนิสัยนิรายเสน เสนเมรุราชชาพนนรชีชยชยะคัมพีราชสมพีนาเคนทนาคีปีสาจะภูตการีชยชยะทุนนิมิตตาโรคีชยชยะสิงคีสุธาธานมุขชาชยยะชยะวรุลณมุขสศาสตาชยยชยะจำปาทินาคะ ปุะคันทกชยยะชยยะคัตชะคนณรุตรงสุการะผู้ชงสีหาพญาคาทีปาชยยะชยยะวรุณนามุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณะสุทธินาทาดีชยยะชยยะสุขาสุขาชีวีชยยะชยยะธนีตตะเลสธาสุชยยาชยยะชยยะธนีสารตินสธา ชัยยะชัยยะมังค์มังก์มังก์ะราชรัญญาพระวคเกชัยยะชัยยะวารุณายะเข๋ชัยยะชัยยะรักขเสสุรภูชาเตชาชัยยะชัยยะพมเมนทันาชัยยะชัยยะราชาธิราชศาสชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกับพุทธสาวังชัยยะชัยยะอมิมาเหสุโรมหะโรหะรินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุห์หาโควิรุปภโฌจำที่มาประวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวารุโนปิจะอะคิอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรท่าตารัตถะโกอัฐาระสมหาเทวาสิทธิตาปสะกอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชัยยราโมพระวันตุเตชัยยธรรมโมจะสังโฆทัาจะท่สปาโรจะชัยยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะสนถีพระวันตุเตเอเตนาพุทธเตเชนะโหตุเต ชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธัสสริมโตอิยามารัสะจปาปิมโตปร,ราชยโยโอุคุสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาคมมคนามหิสิโนชัยโยปิพุทธัสสสริมโตะ อ่ะยังมาราัจปาติมัตโตปราชโยอุโคสยามโพทิมันเตปโมทิตาชยตาาอินทคณามาหิสินโนชโยปีพุทธศัสริมัตโตอะยังมารสัจปาติมัตโตปราชโยอุโคสยามโพทิมันเตปโมทิตาชยตาทาเทวคณามหิสินโนชโยปิพุทธศัสริมัตโตอ่ะยังมารสัจปาติมัตโตปราชโยอุโคสยามโพทิมันเตมันเตปโมทิตาชยตาธาสุปันนคณามหิสินโนชโยปิพุทธศักริมัตโตอะยังมารสัจปาติมัตโตปราชโย โอคสยมโพธิมันเทปะโมธิตาชยยะตถานาคคณาไมหิสิโนชัยโยปิพุทธศาสริมาโตอายังมารสัจปาปิมาโตปราชโยโอโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชยยะตถาสพมคณามหิสิโนชัยยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตตะนงเอวังตะวังชิตวิชยโยหูหิชยยะสุชยยะมังคะเลอปราชิตะปันลังเกศีเสปะทวิภโภคะเร อภิเษกศักพระพุทธนังอักขปัตโตมโมปะโมทติสุนักขตังสุมังคลังสุปะพาตังสุมุติตังสุขะโนสุโมหูโตจะสุยุทธังพมมาจาริสุปะทักกินังกายกรรมังวาจากกรมังปะทักกินังปะทักกินังมโนกรรมังปณิทิเตปะนักกินาปะทักกินานิกตะวนาละพันตัดเถปะทักกินีเตอัฏฐะละถา สุกิตาวิรุหาพุทธาสาเสนอโรคาสุกิตาโหถะสหสเพหิยาติพิสุนันตุโพโตเยเทวาอัสมิงทานเนอธิาตาทีคายุกาสตางหนตุสุกิตาหุนตุสัพพาธารักขันตุสัพพัสสัพสตานังรักขันตุชินาสาสันางยากาจิปัฏนาเตสังสเพปูเรนตุมะโรมะโนรักะ ราถายุตตะกาเลปะวะสันตุวัสสังวสาวราหากาโรคาสุปัถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพทาก้ายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุญถาระหังบวสวัวธรรมะนิยามสุตังเอวามีสตังเอกสม,มัยยังพระวาสาวัติยังมิหรติเชะตะวะเนอนากะพปินที่กะัสสะารามีแตะระหุพระขวาพิคูอามันเตศพิคโวติ พระธรเตติเตภิกขุพระคา,พา,พาว่าโตปัจจะเสวสุมภก,กว่อิทธาโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาทาตุธรรมะที่ตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราอนิสติตังตถาขตโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสมเมตตวาอจิเติอจิกติเทเสติปัญญาปัญญาเปติปัฏถเปติวิวรติ วิพัฒชาติอุตานีกโรติสเพสังคารานิสติโอปาทาวาพิขเวตถาคตานางอนุปาทาวาตถาคตานางทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะอิยามตาสเพสังคาราทุกขาติตังตถาคตออิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตาวะอภิสเมตตาวะอจิกติเตเทเทเสติปัญญะเปติปัฏฐะเปติวิว in ัติวิพัฒชติอุตานีกโรติสเพสังคาราทุกขาติ อุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาทาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยมตาสัพเพธรรมานัตาติตังตถาคตโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธทิตาวาอภิสเมนตาวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตถะเปติวิวรติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพธรรมานาตาติ อิธรรมโวจักภกวาอัตะมะนาเตพิขูภกวัตโตภาสีตังอภินันทุมติบทสวนพระเทกะพระเทการัตตะคาถาอาตีตังนาวาข้ามยยะนัปปติกังขีอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไร ด้วยอะไรและไม่พึงพววงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะาทาตีตมะหยินนั้นทางอัอบปัดต,ตันจะอ,อนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัญจุป,ปนัญโยธรรมางกตถตาตถวิปัสสติอสังยิรังอสังกุปปังตังวิธานุมะนุ รูหายยผู้ได้เห็นทำอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอยา่างจมแจ้งไม่งอนเง่นคอนแคนควรเขาควรพ่อคูณอาการเช่นนั้นไวอาเจว่ากิจจะมาตามปังโกชัญญามารณนันสเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทาวันนี้ใครจะรู้ความตายเม้พรุ่งนี้ไดโนสังคาราเตนะมหาชนมัจ,จนาเพราะการเผดเพียรเพราะการผัดเพียนต่อมัจราซึ่งมีเสนาย,ยอะมากย่อมไม่มีสาหรับเราเอวังวิหาริมาตาปินอโรัตัะวัตันติทางตังเวพัเทกะรัตโตติสันโตอาจิคาเตมุติติอาจิคเตมุติ มู่นีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดค้านทั้งกลางวันและกลางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะมส,สังเวคปัจเจเวคณนะ สเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจแลรรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเกิดเจ็บตายไปสเพธมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอัตุวังชีวิตตางชีวิตของไม่ชีวิตเป็นของไม่ยั่่งงงงงยยยยยืืนนนทุกขััมมมรคววาาาตเป็ออส มาทิจตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มาราณะปริโยสานางมีชีวิตวตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมารามนางเมออนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตะคนที่จะสังเวชอะยังกายโยอาจิรงังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอะเปตวิญญ,ญาโนคันปันสจกักวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอะทิเศส,สติจากนอนทับปทัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะยิงกะรังอีว่าประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนีรับถังหาประโยชน์ม่ได้อันนี้จาว่าตัสังขาราสังขารคือทั้งสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปะทะวะยะธรรม,มนิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสริมไปเป็นธรรมดาอุปัชิตวานิรุธถันติคั้นเกิดขึ้นแล้วย,ย่อมดับไปเตสังบูปะสมัมมะบูปะสมโมสุโขความเข้าไปสงบ ระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเปสตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มารินสุมาริสเตรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทวหังมารินสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตทิเมเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบวชสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกามังสเปญิพระเตหิกตังปุญญปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุ โคตโตเยเทวาอสเมิงฐาเนอธิคาตาธีคายุกาสัทธาหงตุสุขิตาหงตุทุกขาประมูลจันตุมาตาปิตาสุขิตาหงตุทุกขาปะมุลจันตุสเพยาติกาสุขิตาหงตุทุกขาประมูลจันตุสเพอาติกาสุขิตาหงตุทุกขาประมูลจันตุสเพสปิสาสเพสัญญาขาสเพเปตาสุกิตาหงตุทุกขาประมูลจันตุสเพอาจาริยุ ปัตถายะสุกิตาหนตุทุกขาประมูลจันตุสเพนขัตตาสุกิตาหนตุทุกขาประมูลจันตุสเพเทวาสุกิตาหนตุทุกขาประมูลจันตุสเพสามารถตีนางสามิชันตุโวบวสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตออคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตโตออคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตโตออคันติมายะอิติภควา ปฏิทานาคาถาญาเทวตาสันติวิหาราวาสนีทุเพฆเรโพธติกเรตตหิงตหิง,ต,หง,ต,หงตาธรรมธาเดนะพาวันตุปูชิตาสนถิงกะโรนเตถาวิหารามันเรเถราจมัชฌานาวกาสพิคบวสารามิกาทานาปฏิอุปกัสะอุปปาสากาคามาจะเทศานิเข้ามาจากอิสาราสัปปานาปูตาสุกิตาพะวันเตเตชรา,าผู้ชาเยาปิจอันทสัมภวาสังเสรตจัตา อาถ้าโวปะปาติกานิยานินี่กังธรรมะวะรังปจิตเตสัพเพปิทุกัตสะกรณตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมงธรรมัตถราจะกุคราสังโฆหตุสัมมาโควาอัทายะสิงหตยญาจะอเมหิรักขุสัทธมงสเพปิธรรมจาริโนมุตถิงสัมปาปุเนยามะธรรมเนอริยปะเวทิเตปะสันนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธสาสะเนสัมมาทารังเปเวชตโตกาเลเทวปะวัต ปวัสตุวุฒิภาวายะสตานังสมิธท,ทางเนตุเมธนิงมาตาปิตาจากักอัตระชังนิจังรักขันตุปุตตะกงังเอวังธรรมเมนาราชนโนปะชังรักขันตุสพัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหงตุสัพเพปีปานิโนเอตาวตาอามหิงิสัมปทางบุญญสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังขันตุสัทายาสีรังรกคันตุสัพพทาภาวนาพิราตามหตุกัจันตุเทวตาคาตา สุมังคลัคาถาโหตุสัพพังสุมังคระรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคระรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคระรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรัง

รักขังปณิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปพตาปัจิกานันจะยังพรังอรหันตานันจเตชยนะรักขังพันธามิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปพตาปัจิกานันจะยังพรังอรหันตานันจเตชยนะรักขังปณิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปพตาปัจิกานันจะยังพรังอรหันตานันจเตชยนะรักขังพันธามิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปพตาปัจิกานันจะยังพรังอรหันตานันจเตชยนะรักขังพันธามิสัพปโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพาเจ้าได้สวดสาธยยพระพุทธมนต์นี้ข้าพาเจ้าขอน้อมกล้าวอุทิศบัณฑเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจ พระบรมราชาพระบรมราชชน,นีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลายัยขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพาเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยากได้มีแก่ข้าพาเจ้าขอให้ข้าพาเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการ ในการสาธุการในบุญกุศลน,นี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้ง่ายไทยและ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนเื้อยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อันวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเธอ